เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดีว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยเผชิญกับความท้าทายหลากหลายปัจจัย แน่นอนว่าอาจจะไม่ง่ายนะคะในการทำธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอสังหาริมทรัพย์ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะหนึ่งในผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ อย่างบริษัท Altitude Development ล่าสุดผู้บริหารออกมาตั้งเป้ายอดขายปีนี้ที่ สองพัน ล้านบาทท่ามกลางเศรษฐกิจที่มีความผันผวนมากๆ บริษัทจะใช้กลยุทธ์อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของผู้บริหารของ Altitude กันค่ะ
แต่ปีนี้ยังวางเป้าอยู่ สองพัน ล้านสำหรับที่จะขายโครงการเดิมที่กำลังดำเนินการขายอยู่ และโครงการใหม่ที่จะเปิดนะครับผม อันนี้คือโดยภาพรวมของ Altitude แต่คีย์สำคัญที่จะเป็นเครื่องจักรในการขับเคลื่อนของบริษัท Altitude เราได้พูฟแล้วว่าโมเดล โมเดล เจ วี และโมเดลร่วมค้าเนี่ยมันทำให้บริษัทเล็กของเราเนี่ยเติบโตได้เร็วกว่าบริษัทขนาดกลางได้นะครับผม เหตุผลคือว่าลองคิดเป็นภาพง่ายๆครับ สมมุติว่าเราพร้อมจะทำโครงการเนี่ยสามโครงการยกตัวอย่างเช่น แต่ถ้าเกิดเรามี partner ที่มาร่วมทุนด้วยครึ่งหนึ่ง เราสามารถทำได้เป็นหกโครงการอย่างเงี้ยเป็นภาพหนึ่งก็จะทำให้แบรนด์แล้วก็มาลดเรื่องต้นทุนการดำเนินการของทีมงานขายทีมการตลาด ในการสร้างแบรนด์ที่จะต่อเนื่องได้ต้องมีโครงการต่อเนื่องถูกต้องไหมครับ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ การที่จะโถมลงทุนในช่วงนี้ก็อาจจะอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด แต่การที่ร่วมทุนลงไปที่ร่วมทุนมีอยู่สองแบบ ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยผู้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครอยากลงทุนถูกต้องไหมแต่มีผู้ประกอบการหรือมีกลุ่มทุนแหละที่เขามีทุนอยู่ และถ้าเอาทุนเนี่ยฝากไว้เฉยมันก็คงไม่ก่อเกิดรายได้อะไร อันที่หนึ่งหรือธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยยังคงมีเขาเรียกว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคครับยังมีรายได้เข้ามาอยู่ แต่เขาก็ยังไม่อยากขยายธุรกิจ จะทำยังไงกับเงินตรงนี้ ก็ต้องหาที่ที่จะบริหารจัดการอันที่หนึ่งอันนี้คือกลุ่มที่มาร่วมทุนกับเราที่เล่าที่ผ่านมากลุ่มที่สองคือคนที่มีที่อยู่ แต่ถามว่าชั่วโมงนี้ developer รายใหม่กระโดดมาทำเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ทาเวลา ผู้ประกอบการเดิมยังเอาตัวเอาแบบว่าเอาอยู่รอดลำบากเลย คนใหม่ที่กระโดดมาทำเนี่ยผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทางเลือกที่ดี การร่วมทุนร่วมค้าเป็นเรื่องที่ดีที่มาเริ่มต้นอันที่หนึ่งแต่เขามีที่อยู่แล้วนะ มาเริ่มด้วยกันมีที่ ยกตัวอย่างเช่น อย่างโครงการที่เราร่วมทุนเนี่ยบางบางแปลงเขามีที่ที่เป็นโฉนดลอยอยู่แล้วเขาไม่อยากกู้ไม่อยากลงทุนเพิ่มถูกต้องไหมครับ แต่ทำยังไงให้เกิดโปรเจกต์ขึ้นเกิดผลตอบแทนขึ้น จะเอาที่ไปขายตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะขายได้ราคาถูกต้องไหมครับ ก็เกิดการร่วมค้าขึ้นมา เราลงทุนเหนือที่ดิน เขาลงที่ดินนะครับ แล้วเราก็พัฒนาไปนะครับผมก็อาจการสร้างก็จะสอดคล้องต่ออัตราการขาย เจ้าของที่ก็จะได้ที่บวกกำไร เราก็ได้ค่าก่อสร้างบวกกำไร อันนี้คือโมเดลร่วมค้าที่พูดถึง เรามองหาที่ดินที่อยู่ในเมืองนะครับผมที่มาร่วมค้าแบบนี้ เพื่อทำโครงการแนวราบ ส่วนในเรื่องของเอ่อร่วมลงทุน จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าธุรกิจอสังหาเนี่ย เป็นธุรกิจ ที่ให้ผลตอบแทนการลงทุนต่อปีเนี่ย โดยเฉลี่ยเนาะสูงกว่าอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ในตลาด นะผมถ้าไปดูในบริษัทมหาชนก็จะเห็นว่าตัวเลขอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะผลตอบแทนต่อต่อเงินลงทุนหรือต่อหุ้นเนี่ยนะครับผมซึ่ง average แล้วเนี่ยสูงกว่าธุรกิจอื่น ปีที่แล้วเนี่ยเราเราเรามี consortium หรือร่วมค้าเนี่ยสองโครงการ แล้วก็มีร่วมทุนสามโครงการในปีที่แล้วนะครับก็เป็นส่วนที่เกิดขึ้น หรือรวมถึงการที่เราเปิดไลน์ใหม่ ในเรื่องของการรับจ้างบริหารจัดการ แบบ turnkey ในการเป็นผู้พัฒนาบริหารจัดการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้เขา หมายความว่าโอเค ยกตัวอย่างเช่นเขามีห้างอยู่ หรือมี commercial อยู่จุดหนึ่งอยากจะทำหมู่บ้านหรือคอนโดติดกันใช่ไหมครับ แต่เขาไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้น เราเข้าไปทำให้ทั้งหมดนะครับผมโดยที่คิดเป็นค่าดำเนินการตรงนั้นไปนะครับ sharing ก็อันนี้เป็นเมื่อก่อนนี้เราเคยทำมาแล้วสองโครงการนะครับผม แต่ตอนนี้เราหยุดทำไปในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเพราะเราโฟกัสทำในส่วนของเราเองกับ เจ วี ในปีนี้เนี่ยเราก็เปิด มองหาที่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่มีที่อยู่แล้ว หรือว่ามีโครงการที่จะทำทางด้าน commercial ก็ดี หรือว่าเป็นออฟฟิศเป็นห้างเป็นอย่างอื่นก็ดีสวนสนุกอย่างเงี้ยครับเราหรือเป็นโรงแรม แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแบ่งโรงแรมครึ่งหนึ่งมาเป็น resident อีกครึ่งหนึ่งไว้เป็นโรงแรม เราก็รับเข้าไปบริหารจัดการตรงนี้ ในเรื่องของการ develop ขายต่างๆให้นะครับผมเพื่อ synergy กัน ซึ่งแนวคิดนี้เรามองว่ามันต้องร่วมมือกันมากขึ้นของธุรกิจกับธุรกิจ หรือทุนกับคนดำเนินการในโลกยุคใหม่ เพื่อจะสามารถ เขาเรียกว่าก้าวไปข้างหน้าได้ สภาวะที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัว สภาวะที่ทุกฝ่ายจะต้องลดความเสี่ยงนะผม แล้วก็ลดเงินลงทุนถูกต้องไหมครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่ต้องเอ่อมีภาระด้านสินเชื่อได้เป็นร่วมค้าได้ก็จะยิ่งดี อันนี้คือแนวทางที่ Altitude เอ่อมองเพื่อแก้โจทย์นะครับผมนะแก้โจทย์สภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ในช่วงปีนี้แล้วก็อาจจะเป็นปีหน้านะครับผม
นั่นก็เป็นคำแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นทิศทางการเติบโตของ Altitude ค่ะ ซึ่งตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังคงสดใสอยู่นะผู้ชมล่าสุดเขียวแทบทุกตัวเลยนะคะ มีเฉพาะ ซี อาร์ ซี ที่ราคาก็ยังคงต่อสู้กันว่าจะขายหรือว่าจะซื้อดี SET Index ค่ะ วันนี้เราคงจบรายการกันด้วยภาพของตลาดหุ้นไทยบวกอยู่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เก้า จุดนะคะ หนึ่งพัน กับอีก หกสิบสี่ จุด วันนี้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรดหมดลงแล้ว แพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ